สวัสดีค่ะพบกับรายการ Hua Seng Heng Morning News เช้าวันศุกร์ที่ สิบสี่ พฤศจิกายน ราคาทองคำสปอตยังคงเดินหน้า ปรับตัวขึ้นต่อเนื่องแล้วก็ปรับตัวขึ้นแรงเมื่อวาน ทะลุ สี่พันสองร้อย ดอลลาร์แล้วขึ้นไปแตะจุดสูงสุดที่ สี่พันสองร้อยสี่สิบห้า ดอลลาร์ เริ่มมีแรงเทขายออกมาในช่วงกลางคืน ปิดตลาดลดลง ยี่สิบสี่ ดอลลาร์ ปิดที่ สี่พันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ดอลลาร์ค่ะ ราคาทองคำสัปดาห์นี้ปรับตัวเพิ่มขึ้นถึง สองร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ ภายในเพียงแค่ สี่ วันเท่านั้นนะคะ มันแรงเทขายก็ เกิดขึ้นมาแล้ว ตลาดมีการคาดการณ์ว่าเฟดจะลดดอกเบี้ยในการประชุมเดือนธันวาคมก็เป็นปัจจัยที่ทำให้ทองคำสัปดาห์นี้ปรับตัวเพิ่มขึ้นมา Government Shutdown ของอเมริกาที่ยาวนานที่สุดในประวัติศาสตร์ สี่สิบสาม วันสิ้นสุดลงแล้วเมื่อวานนี้ทรัมป์ได้ลงนามบังคับใช้กฎหมายงบประมาณชั่วคราว ที่ตอนนี้ก็บอกอาจจะใช้ได้จนถึงแค่ สามสิบ มกราคมปีหน้าเท่านั้นเองนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นหลัง after shutdown คืออะไรนะคะเราก็ทำให้ทองขึ้นก็คือ มีการคาดการณ์ว่าตัวเลขตลาดแรงงานของอเมริกาน่าจะอ่อนแอนะคะแล้วก็กระทบกับ จี ดี พี ไตรมาสสี่อาจจะ หายไป หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งประเด็นสำคัญน่าจะเป็นเรื่องของข้อมูลเศรษฐกิจที่ต้องเปิดเผยออกมานะคะแล้วก็มีการคาดการณ์ว่าถ้าเกิดเห็นตัวเลขแล้วตลาดแรงงานอ่อนแอเฟดน่าจะลดดอกเบี้ยในการประชุมเดือนธันวาคมนะคะ ตอนนี้ก็มีการถกเถียงกันนะคะว่าตัวเลขเศรษฐกิจตุลาคมเนี่ย ตัวเลขการจ้างงานเงินเฟ้อน่ะอาจจะไม่ได้เปิดเผยนะคะเพราะว่าเจ้าหน้าที่ภาครัฐก็มีการหยุดงานช่วงนั้นไม่ได้ออกไปเก็บข้อมูลเซอร์เวย์นะคะแต่ว่าตัวเลขการจ้างงาน เงินเฟ้อกันยายนนะคะตัวเลขมีอยู่เพราะว่าช่วงนั้นทำงาน ก็มีการคาดการณ์ว่าตัวเลขตัวไหนจะเปิดเผยออกมาก่อนอะนะคะสัปดาห์หน้าจะเห็นตัวเลขการจ้างงานตัวเลขเงินเฟ้อให้เห็นหรือเปล่าแต่ที่แน่ๆเดือนพฤศจิกายนเนี่ยก็คงต้องมีการเปิดเผยนะคะก็ ต้องเปิดเผยก็คือสัปดาห์แรกของเดือนธันวาคมก่อนการประชุมเฟดรอบหน้าก็คือ เก้าถึงสิบ ธันวาคมนะคะ อีกประเด็นหนึ่งก็คือคิดว่า government shutdown รอบนี้นะคะ ที่บอกว่ายาวนานที่สุดเป็นประวัติการณ์เนี่ยเดี๋ยวปีหน้าก็อาจจะมี government shutdown อีกนะคะเพราะว่างบประมาณชั่วคราวเนี่ย ใช้ได้แค่ถึงสามสิบมกราคมปีหน้าแล้วก็บอกว่ามี ตัวร่างกฎหมายตัวนี้นะคะต้องมี สิบสองฉบับแต่ว่าผ่านไปได้แค่สามในสิบสองเท่านั้นเอง แนวโน้มราคาทองคำสปอตคาดว่าน่าจะเริ่มเคลื่อนไหวลักษณะที่เป็น Sideways แต่ยังอาจจะต้องระวังแรงเทขายทำกำไรออกมานะคะเพราะเรียนไปแล้วว่าสี่วันติดเนี่ยราคาทองคำปรับตัวขึ้นอย่างรวดเร็วสองร้อยห้าสิบดอลลาร์ ระยะสั้นให้แนวรับ สี่พันหนึ่งร้อยหกสิบ ดอลลาร์ สี่พันหนึ่งร้อยสี่สิบ ดอลลาร์ค่ะ แนวต้าน สี่พันสองร้อย ดอลลาร์ แล้วก็ สี่พันสองร้อยยี่สิบ ดอลลาร์ค่ะ สำหรับราคาทองแท่งของสมาคมเมื่อวานปรับเปลี่ยน สิบหก ครั้งขายออกช่วงเย็น หกหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท เพิ่มขึ้น หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทค่ะ แนวรับ หกหมื่นสี่พัน บาท หกหมื่นสามพันแปดร้อย บาท แนวต้าน หกหมื่นสี่พันสี่ร้อย บาท หกหมื่นสี่พันหกร้อย บาทนะคะสำหรับคำแนะนำการลงทุนนะคะถ้าทอง กลับมาฟื้นตัวได้นะคะก็แนะนำว่าขายออกไปก่อนดีกว่านะคะ ซึ่งโซนที่ให้ขายก็คงประมาณ หกหมื่นสี่พันหกร้อย ถึงประมาณ หกหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทนะคะถ้าเกิดขึ้นไปถึงตรงนั้น ส่วนระยะยาวนะคะแนะนำดูทองสปอตเป็นหลักโซนประมาณ สามพันเก้าร้อย ถึงประมาณ สี่พันแปดสิบ ดอลลาร์เป็นจุดน่าสนใจในการเข้าซื้อเก็บนะคะซึ่งถ้าเกิดตีเป็นราคาทองไทยนะอาจจะอยู่ประมาณ หกหมื่นหนึ่งพัน ถึง หกหมื่น สามพัน บาทค่ะ ส่วน โกลด์ ฟิวเจอร์ เก็งกำไรฝั่งซื้อดูทองสปอตเป็นหลักนะ สี่พันหนึ่งร้อยหกสิบ ดอลลาร์ ซื้อเก็งกำไรตัดขาดทุน สี่พันหนึ่งร้อยสี่สิบ ดอลลาร์ค่ะ เปิดฝั่งขายได้ถ้าเกิดเข้าใกล้ประมาณ สี่พันสองร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ แล้วก็ตัดขาดทุน สี่พันสองร้อยแปดสิบ ดอลลาร์ค่ะ โกลด์ ฟิวเจอร์ ซื้อเก็งกำไร สี่พันหนึ่งร้อยแปดสิบห้า ดอลลาร์ ตัดขาดทุน สี่พันหนึ่งร้อยหกสิบห้า ดอลลาร์ เปิดฝั่งขายได้เช่นเดียวกันค่ะที่ สี่พันสองร้อยเจ็ดสิบห้า ดอลลาร์ แล้วก็ตัดขาดทุน สี่พันสามร้อยห้า ดอลลาร์ค่ะ ส่วนเงินบาทเมื่อวานทรงตัวที่ประมาณ สามสิบสองบาทสามสิบสี่สตางค์นะคะเงินบาทยังให้แนวรับแนวต้านเท่าเดิมนะคะแนวรับ สามสิบสองบาทสิบสตางค์แล้วก็แนวต้าน สามสิบสองบาทห้าสิบสตางค์ค่ะ ส่วน ยู เอส ดี Future สัญญาเดือนธันวาคมแนวรับ สามสิบสองบาทแล้วก็แนวต้าน สามสิบสองบาท สี่สิบสตางค์ค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะ เราก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกับการลงทุนค่ะ สวัสดีค่ะ